ก้อยแม่เป้งนะจ้ามื้อนี้
เห็นพริกกะเหรี่ยงเลยคิดอยากเลยครับผมก้อยแม่เป้งครับนี่โอ้ยพริกกะเหรี่ยงเป็นตะเผ็ดเป็นไหม
เอามันน้ำตาแตกรวบยังค่อยซวงวะซวง
นี่แหละ ใส่หอมแดงครับผม เพราะว่า จะมดแดงมันต้องถือกับหอมแดง
จัง
พี่น้องมื้อนี้แนวแซ่บอีกแล้วครับผม ก้อยแม่เป้งเด้อมื้อนี้แซ่บๆน้องกับพี่น้องเอ้ย
บัวออกนึงพ่อ
เอามาขั่วจังหน่อยครับผม นี่ ขั่วให้เพิ่นสะดุ้งแป๊บนึง หากินยากนะแม่เอ้ย
แม่นแม่เป้งนี่คู่มือนี่ก็หายากยาก
นิดนึงครับผม
น้ำปลานิดนึงจ้ะ
ขั่วคือเฮาสิขั่วกินนั่นแหละครับผม หาพ่อแล้วคุณแม่ก้อยทั่วไปนะพี่น้องอืม
อ่ะมาลงมือปรุง
เออ
นี
ผงนัว่ผงนัว
ผงนัวผงนัว ข้าวคั่วบ่ต้องหลายพอเพราะว่ามันเป็นแม่เป้ง
เอาขั่ว
นี
สำหรับก้อยแม่เป้งนี่เฮาสิบ่ใส่พริกขั่วนะครับผมพริกขั่วเฮากัดกินเอาก็ได้
่ จ้ะ
เอาพริกแห้งแก้ม
อ่ะ ที่เฮาหั่นไว้
เอ่อพริกสดนี่แหละครับผม
หอมแดงพริกสดแล้วก็ข่าเอตะไคร้
นี่แหละ
ใบมะกรูด
ใส่น้ำปลาแดกแม่อย่าลืมน้ำปลาแดกเป็นอันขาด ของแท้มันต้องน้ำปลาแดก
โอ้ยจะเรียกน้ำย่อยตะสอแท้น้อมื้อนี้ พอมา อ่ะ
ชิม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  อือ
เหงามันหลดเถอะ
โอ้ยยาวเลยแหละของเขาเก็ดกินเองไหม
จะกินเองเนาะ
อืมอ๋อ เป็นยังไง มันมันมันเด้
อือหือ
อืม
มัน
อืม
แซ่บ
โอ้โห
อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาเด้อ
มามื้อนี้กินก้อยแม่เป้งเพิ่นนะ
หากินยากหากินยากโอ้โห พี่น้องเลย ได้ยอดบักกอกมาจากบ้านพอดี
เข้ากันคัก
คือ พ่อเลยบ้านนี่ แม่เป้งกรุงเทพบ่หรือแม่เป้งทั้งใด
อุ้ยแม่เป้ง กรุงเทพแล้วแต่ว่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้เลี้ยงเนี่ยพ่อ
เอาเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติมันมีต้นไม้อยู่สี่ห้าต้น
โอ้โห อืม อือ
สุดยอด
อยู่บ้านเฮาก็ไปกินได้แบบ อืมอืม ไปขายของจ้ะ อืมเอาไปขายของเอ้ย ครับผมอือหือหน่อย ขายของไปพร้อมกิน กินข้าวไปน้ำ อืมมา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 หมอมา อือ
เจริญอาหารเกิน
อืม มื้อนี้เขาเศร้าพี่น้อง
ไปแม่เป้งมา
แถวบ้านผมเนี่ยมันยังเป็น
แม่เป้ง
มันเป็นธรรมชาติอยู่
ไข่มดแดง
อืม นี่เป็นธรรมชาติอยู่เป็นคลองอยู่ครับผมนี่หมดอยู่ อืม อืม
สี่สิบเหมือนเดิม
มามั้ง
อุ้ยกำลังเสียบ <laughs> ขายไปน้ำกินไปน้ำ เนี่ยเสียบมันจังสิล่ะ อืม มันดีเนาะ
บ่แม่นที่หากินง่ายๆได้แม่เป้ง
มันสดแต่มันยังไตงอมๆอยู่
แม่เป้งร่วมนี่หากินยากมาก พอห้างก็เป็นห้างเก่าห้างแก่เลย โอ้ยน้อง อืม ยอด
อืม
อืม กินกับผักชีรอบ อืม ขอบคุณครับ
มันถือกันกับพริกสดนะ
ก้อยปลาเครื่อง ถือกับพริกสด ก้อยกระปองก้อยแง่กัน
อืมแซ่บ
ขัวพริกแล้วว่าหั่นเอา คันคันขัวนะ อันนี้เป็นแม่เป้งล้วนๆ
จ้ะ
ถึงจะมันจะมีตัวมันหอมมันจะออกเปรี้ยวๆพร้อมเนี่ย อันนี้มันมีมันอย่างเดียว
บ่อยเพิ่นคัดให้
อือหือ
จึง
ผู้หากระแจวครับ บางเขามีเรื่องไข่ผักแม่เป้ง
ค่ะ
ร่วม
คันอยู่ตลาดมันสิหลายมือมันสิบ่บ่บ่แซ่บบ่มันคือจังซี่ นี่ยังสดๆอยู่ยังแต่งนำๆๆอยู่
หน้าที่เป็นอยู่ในบริเวณบ้านเพิ่นครับผม คนอื่นเข้าไปหาบ่ได้
ต้นมะม่วงพ่อ
อืมอืม
มะม่วงหกต้นแล้วปล่อยไว้ ปล่อยให้หมดมดแดงไข่เลยแล้วว่าได้ได้เงินดีก็ ขายมะม่วงอีกว่าซั่น
ทำไมห้องกระจำหมดแล้วครับผมขันของหน่อย
จำเหียง
นาเขียวเบิดเลยเรามือหนึ่งเนาะ มันมันหรือมีสำเนียง หรือคนอื่นเอาไป
อืมแล้วตรงมาหาเฮาเลย
บ้า อืม
เขาบอกว่าคนอื่นตรวจดีปวด แกตรวจทุกหัว พอแต่มาหาเฮาเฮาเอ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 าเลยเนาะ นี่ตนเพิ่น หมดกะกัดบ่แห้งหรอก
พวกกินกระแซ่บครับผม
อืม
ไม่เปลี่ยน อุ้ย เสียดายของ แซ่บ มีหน่อย
พี่หน่อยกินตามหน่อย
อืม
อืม
หาย กัดถึงพี่น้ำตาแตกพี่น้องนะ ในรอบหลายสิบปีเนี่ย
บ่ได้กินเนี่ยกูก็ได้กิน
โอ้ย โอ้ยบักพริก
นางห้อยเพิ่นแซ่บหลายจนสมัคร พอดียายน้องตั้งร้านแล้วขายรอบเช้าหมดแล้ว ผ่านรอบเช้าแล้ว ก็เลยได้เฮ็ดกินกับนายฮ้อย คันโดนไปมันสิบ่สดนะพ่อนะ
แมนแมนแมนโอ้โทษทีครับผม โอ้ย มันแซ่บ น้ำตาแตกแล้วบักพริก จังนั้นยำบักพริกเลยฮีดขึ้นสมองเลยไหม
พออิ่มบ่
พอพอพอ เลยเจ้าหัว เบิดแล้วบ่ อืม เบิดตะมีบ่
ไม่หรอก
อ๋อ อ่ะครับผม เฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งซื่อครับ วิธีคักวิธีการก้อย มดแดงก้อยแม่เป้ง บ่ต้องใส่พริกผงครับผม หั่นพริกสดใส่เลย หอมตะไคร้
มันสิแซ่บกว่า
อืม อืม โอ้ย มาเอาดู
โอ้ยของแซ่บขอดกินจนหมดเลย
โดนในกินพี่น้อง
<laughs> คำสุดท้ายคำตาตี
โอ้ยมีแนวแซ่บๆก็อยากให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งครับผมอยากให้พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลได้เบิ่ง ของกินบ้านเฮาเนี่ย เหมือนว่ากินเพื่อ โอ้โอ้อวดเนาะ กินเพื่อว่า
กินเพราะอะไรคิดฮอด
คิดฮอดความเก่าความหลังครับผม ครั้งอดีตที่เจ้าของเคย กินเคยอยู่
โอ้ย
ว้า
เกี่ยงตับแซ่บหลาย เออ <laughs> เจ็ดจาน
แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บอีหลียอมรับเลย
อืม
อ่าเอาละครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งกันคือเก่าครับผมแซ่บพี่น้องกินพ่อได้คิดฮอดกันสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กินแล้วก็เฮ็ดงานต่อ